ถ้าจองตั๋วน่าจะมาได้อยู่ดอก ไม่ใช่อุปสรรคไม่ใช่ปัญหา เต็มวงเต็มโชว์คือเก่า มาเด้อวันที่แปดนะครับ วันที่แปดนะครับ วันที่แปดเฮาสิปิดวงแล้ว วันที่เจ็ดอยู่ที่ร้อยเอ็ดวันที่แปดปิดฤดูกาลวันที่เก้าทีมงานก็แยกย้ายบ้านไผบ้านมันเบิด กสิบ่เห็นมาล่ำไปล่ำบ้านนั้นบ้านนี้มิดซีดี นะครับบ้านไผบ้านมัน สนามจังแมนโอ้ยแม่อ่อนซ้อน ขนาดฝนมันตกว่าพี่น้องบ่หลายก็หลายคือเก่านะเพิ่นมักมวน หกหยุด อันกินเลี้ยงทีมงานที่แรกว่าว่า สิเอาหลังหัวหน้าว่าสิเอาหลัง ปิดวงนะเลื่อนมาเป็นอีกแล้วนะครับสำหรับกินเลี้ยงทีมงาน ทีมงานสิกินเลี้ยงกันกินข้าวน้ำซ้ำปลากินข้าวไม่ปลามั่นกินสิ้นแห่งปลาตายในวันที่หกนะครับวันที่เจ็ดก็เดินทางไปทำการแสดงร้อยเอ็ดแล้วก็วันที่แปดก็มาปิดวงวันที่เก้าก็บานไผ่บานมัน ฉะนั้น อีแม่ที่สิมาปิดวงก็เตรียมพร้อมเด้อแม่วันที่แปดนะครับผู้ใดจองรีสอร์ทจองโรงแรมไว้กับโทรไปเลื่อนเพิ่นซะ นะครับมามวนน้ำลูกน้ำหลานคนเฮามันอยู่ได้บ่โดนได้แม่บ่ฮอดร้อยปี โรคภัยไข้เจ็บมันหลาย ผู้ใดซื้อใครซื้อใครซื้อกลุ่มปิดแล้วให้กดเลขหนึ่งครับ สิได้ฮู้นะครับไผซื้อแล้วสวัสดีแม่องุ่นแบ็กซื้อหรือยังครับ ร้อยคนสิมาล่อมือเดียวแม่นะครับแม่นะครับต้องขอโทษขออภัยมิตรหมอแค้นแฟนหมอลำสุปูสุคนอีพออีแม่เด้อนี่มันฉุกละหุกแน่อันงานกรุงเทพเจ้าภาพยกเลิกเบิดปกตินี่สิได้ไปลำกรุงเทพก่อนเด้จังกลับมาปิดวงบัดนี้เพิ่นยกเลิกเบิดนะครับ บ่เป็นหยังดอกม่วนคือเก่าปีหน้าก็ คิวงานลงกรุงเทพกันหลายคือเก่ามันปีนี้ฝนมันมามาหัวปีบ่นนว่าปีนี้ฝนมาเร็วมาก บ่นนยังบ่ทันได้หว่านข้าวอยู่ทั้งพิษณุโลกน้ำยังท่วมทงท่วมทาอยู่